เจ็บจิดเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่านับเลขแบบการเมืองไทยนะครับซึ่งคนที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คือคุณพอพัฒนพลนะครับดารานักแสดงชื่อดังนะครับแกออกมาพูดถึงหรือว่าแสดงทัศนคทางการเมืองได้หลายครั้งเนี่ยนะครับก็โดนใจเพราะแม่พี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากล่าสุดแกพูดถึงการนับเลข การเมืองแบบประเทศไทยนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตาักกะตัวเลขหลังจากที่หมอชนน่านพูดถึงพักอันดับหนึ่งที่เขารวมกันแน่น188เสียงเนี่ยนะครับก็ทําให้หลายคนเนี่ยตกอกตกใจนะครับเกี่ยวกับตักกะทางคณิตศาสตร์ในลักษณะแบบนั้นซึ่งในเวลาต่อมาก็เป็นคุณพอนะครับที่บอกว่าท่านับเลขแบบการเมืองไทยจริงๆเนี่ยมันเจ็บจี๊ดเลยคุณผู้ชมครับมันเจ็บจี๊ดแบบไหนรู้ไหมแกบอกว่าพักอันดับหนึ่งนะก็คือพักที่มี250เสียงอะ่ะหมายถึงใคร หมายถึงพักสสเหรอไม่น่าใช่ครับเพราะไม่มีพักไหนถึง250เสียงแกหมายถึงสอวอรหรือเปล่าอา้าวสวคุณพอบอกว่ามันก็เหมือนพักการเมืองไปแล้วเพราะตอนนี้มีอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยหรือไม่นะครับเนี่ยพักอันดับหนึ่งนะฮะสองเสียงคือถ้านับแบบประเทศไทยเนี่ยมันจะออกอีล็อบนี้พักอันดับ2มี188นะมี188เอา้าอันดับ2ก็ยังไม่ใช่ก้าวไกลอีกเหรออันดับ2ก็ยังเป็นขั้วรัฐบาลเดิมนะครับ เสียงคักน้อยครับพวกพลังประชาฐัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์คุมใจไทยที่เขารวมกันนั่นจะเป็นอันดับ2อยู่เหรอโอ้โหพรรคอันดับ3ถึงจะเป็นก้าวไกลนะครับที่มี151อันดับ4ี่ก็คือพรรคเพื่อไทยมี141เอออคุณพอเนี่แกก็เข้าใจคิดเข้าใจพูดนะครับว่าเป็นตรก,กะสูตรการนับประตศาสตร์ตัวเลขแบบการเมืองไทยครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากสนับสนุนยุคนทีมข่าวยุคนนะครับอ่ะขายของหน่อยนะแหนมยุคนครับชุดละ1้0บาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ชุดละร้อยห้าสิบนะแงมยุคนสูตรเมืองตัวจังหวัดน่านชุดละร้อยห้าสิบหรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกระดุดหนุนสักหน่อยหนึ่งนะฮะนะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ไดร่ําได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะ นะเนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับชุดร้อยหาสิบาทนะวันหนึ่งทำไม่เกิน80ชุดวันหนึ่งทำประมาณ60สิถึงแปดสิหมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำหนชุดมี10ชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใค่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหมพริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมูหชุดมีสิชิ้น ชุดละร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทําข่าวนะครับเพราะว่าต้องมีทีมข่าวนะนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทํารูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับนะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าว แต่ทีมงานเ็าจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความอินบ็อกซ์ก็ได้กล่องข้อความเพจ ec ยุคนหรือว่านอร์ม l ลยุคนได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมไหไหมมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอื่นไม่เป็นนลนะผมเนี่ยชัดเจนนะครับผมขายอื่นๆไม่เป็นอนะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดีซึ่งตัวคือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะ ถ้าจะให้ยุคนไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดีให้ยุคนไปขายไอ้ไอ้อะไระยาเยอะอะไรต่างๆของอะไรก็ทําไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราเราเราไม่ได้ทำงเงินผมไม่ได้ทําเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีไรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั้นเองนะครับแต่ว่ามันอร่อยนะครับเพราะนั้นก็กราบขออภัยนะ สินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับผมผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆก่าคนอื่นก็หน่อยคือผมอันไหนผมผมผมไม่เอาหรอกอะไรเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องส่ององศาบางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรืออะไรอย่างอื่นอนะผมยากนะผมไม่เอาอะนะผมผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนม แล้วไม่ให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรือยังไงครับเนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ยนะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทําร้ายใครอ่ะนะครับไม่ได้ว่าไปขายอะไรให้ไปขายอะไรนะขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้ผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะยากผมกระดากปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มัน มันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อยนะกระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอาเอาอันนี้แหละไข่เนยไม่เล่นะชุดละร้อยห้าสิบนะครับชุดละร้อยห้าสิบนี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชมไส้อัว่วไส้อั่วหมูไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มีสองแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละสองรอยี่สิครึ่งโลทําส่วนใหม่ทุกวันนะผมมาเก็บปิดไปเก็บตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้างนะไส้อัวสูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วสมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทานี่อร่อยไส้อัวนะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็ นี่ไงเราก็เอาเส้หอัวมาขายเดือนหนึ่งเนี่ยนะเอ้วันหนึ่งนะทาไม่เกินสี่สิบชุดนะเพราะว่าทําเยอะมันเหนื่อยอแม่ครัวที่เขาทาเนี่ยเขาแก่แล้วเขายุเยอะแล้วนะครับเ,เดี๋ยวเขาทําเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงมาเนี่ยนะนะมันจะลําบากอีกนะแล้วทําเยอะเนี่ยทาเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อยของอะไรก็ตามแต่ทําเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทําแบบเหมือนเหมือนอาหารญี่ปุ่นน่ะที่เขาเรียกโอมาคาเซะโอมาคาเซะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมาคาเซะโอมาซาเกะเนี่ยนะเขาก็จะทาเห็นไหมเขาก็จะทาเป็นชิ้นๆเห็นไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละสี่สิบชุดไม่เกินนะครับมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่ะเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนดาดโอโหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ย ไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ดเพราะมันไม่เผ็ดสําหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเนี่ยมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ํเปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละอร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางนี้ดีกว่าเอาตรงๆเลยนะเพราะผมเป็นคนเหนือ นะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยกินไส่อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อนนี่ขนาดไส่อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะนะแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ยโหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมมอแบบนั้นเลยอ่ะแต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละสองร้อยยี่สิบสนใจก็พิมพ์คาว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับอร่อยแบบเนี้ยผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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 ยห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรกห้ามเด็ดขาดมีอะไรรับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผมอยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิมของต้องเหมือนเดิม นะครับมันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินเ,นเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทํางานมาเย็นสูงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ยไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะไส้หัวเนี่ยสองรอยยี่สิบผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งจะทไม่เกินสี่สิบนะครับถ้าวันไหน ไอ้ยอดออเดอร์สั่งเกิน40ผมก็ไม่อไม่รับละผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่ากเ็เป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต้องต่อคิวนะถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่านะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลยนะสองนะขอยาตโมต้หน่อยเถอะนะไส้อวนเนี่ยชอบมากเลยนะจะให้มีโมได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมคำทําไม่ได้หรอกยาเลยนะเดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าอ่ะนะเสียชื่อเปล่าอ่ะยาเลยนะยาเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับที่เขามาจ้างให้รีวิวนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอะโกง,งคนดูอ่ะนะไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอานะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอาพูดเรื่องจริงนะครับอืมเอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทํางานนู่นนี่นั่นแต่มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามันก็เลยมาขายแหนมดีกว่ามีแหนมนะนี่แหนมร้อยห้าสิบมีแหนมไส้อัว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะเนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรกัะด้วยฉาบของขาดนะน้ำพริกน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านะสั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็นอินบ็อกซ์ต่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์ม l ลยุคนก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนมี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ <Ừ. S 1> เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆมัมนเน,นี้ยนะร้อยกว่าชุดร้อยกว่าชุดก็ขอพวกคุณมากนะครับไม่โลภอะ่ะมีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันพันชุดอะ่ะไม่ทำนะไม่ได้เก่งขนาดนั้นอืมไม่ได้เก่งขนาดนั้นทำตามเท่าที่ทำได้นี่แหละ นะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อนนะครับเออโอเคนะเจอก,กันเรื่องแกงคอเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะแล้วอะไรเวลาพูดถึงนโยบายเยต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศนะ์อะไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุนสวัสดีครับ